เฮ้ย ออกไปดูต้นทางก่อนสิวะ ข้าจะอ่านทางนี้มันเองวะ
เร็วๆเลยนะเว้ย ข้าใจร้อนอยากจะฟัดมันเต็มทีเหมือนกันน่ะ
เป็นเมียข้าเถอะวะ
นี่ ทางโรงพยาบาลน่ะเขาแจ้งมาแล้วนะว่า คนแรกที่เธอเตะน่ะกระเพาะปัสสาวะแตก แล้วมันก็คงจะหมดสมรรถภาพตลอดไป ส่วนในคนที่สองที่ถูกแทงน่ะบาดเจ็บสาหัส แต่ตอนเนี้ยปลอดภัยแล้ว
แล้วฉัน แล้วหนูจะมีความผิดหรือเปล่าคะ แต่หนูป้องกันตัวจริงๆนะคะ ก็มันจะข่มขืนหนูอะ
ข้อแรกที่ฉันอยากรู้ก็คือเธอออกมาทำไมค่ำๆมืดๆจะไปเที่ยวใช่ไหม
หนูกลับจากวิทยาลัยกำลังจะเข้าบ้าน
เธอเรียนภาคค่ำเหรอ งั้นก็คงจะไปเที่ยวกับเพื่อนมาละสิ
เปล่าค่ะ หนูอยู่ทำรายงานที่ห้องสมุดของวิทยาลัย จนห้องสมุดปิด ก็หนูไม่รู้ว่าจะเจอเรื่องอย่างนี้
แต่เธอก็เก่งเนี่ยคนเดียวสู้กับผู้ชายถึงสองคนได้ใครสอนเธอ
คุณเอกสิทธิ์
ใครนะ
ที่วิทยาลัยมีชมรมศิลปะป้องกันตัว แล้วหนูจะมีความผิดหรือเปล่าคะ
เธอป้องกันตัวจะมีความผิดได้ไง แล้วพอดีไอ้สองคนนั่นน่ะก็เป็นคนร้ายที่ทางเรากำลังต้องการตัวอยู่พอดี
งั้นหนูก็ไปได้แล้ว
ไปสิ แต่มีนักข่าวรอเธออยู่หลายคนอ่ะข้างล่างอ่ะ คราวเนี้ยรับรองได้เป็นคนดังแน่
ไม่อะ หนูไม่อยากดังอะ หนูยังอยากเรียนหนังสือหนูยังไม่อยากเป็นข่าวอะ
จริงเหรอ
จริงๆค่ะ ช่วยหนูด้วยนะคะ นะคะ
เฮ้ยนี่คุณ เอ๊ะนี่คุณ
หาเรื่อง
นี่
เมียทุกที
สถานที่ราชการนะคุณเงียบเงียบได้ไหมคุณก็เหมือนกันอยู่เฉยๆไปมานั่งเลยนั่งเลยไป นี่คุณนั่งลงคุณนั่งลง นั่งเฉยๆนะ
มาดิ มา หรืออยากจะเดินไปหานักข่าว มองอะไร
คะ
ฉันถามว่าเธอมองอะไร
เปล่านี่คะ
เธอน่ะมันพวกผู้ร้ายปากแข็ง
ขอบคุณนะคะที่ชมจอดแล้วเนี่ยค่ะถึงบ้านฉันละ จอดละ
ฉันเหรอ ลองพูดเก่งขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าหายตกใจแล้วใช่ไหม แน่ใจเหรอว่าจะเดินเข้าไปคนเดียวได้โดยไม่เจอปัญหานะ อ๋อ ลืมไป เธอไม่ชอบให้ตำรวจเข้าไปเห็นภายในบ้าน คงกลัวว่าจะเห็นอะไรดีๆเพราะว่าตอนนี้อาจจะกำลังตั้งบ่อนไพ่
ขอบใจนะที่อุตส่าห์มาส่ง แต่ว่าอย่าอวดรู้หน่อยเลยบ้านฉันจะเล่นไพ่ไม่เล่นไพ่ก็ไม่ได้หนักหัวใครไม่ใช่เหรอ
หนักหัวฉันสิฉันเป็นตำรวจเนี่ย เธอนี่มันเด็กดีหรือมันเด็กใจแตกกันแน่นะ
นี่นางตัวมันหายหัวไปไหนมันวะป่านนี้ไม่เห็นกลับมาสักทีเลย
อ้าว ที่กอบมาถามฉันแล้วฉันจะไปถามใครล่ะ เอ็งรู้ไหมอ้อย
ไม่รู้หรอกจ้ะแม่ อ้อยก็กำลังไม่สบายใจอ่ะ ส้วมน่ะไม่เคยกลับบ้านผิดเวลาเลยนะจ๊ะ
อืม
อ้าวนั่นไงพี่ส้วมมาแล้ว
ไหนมันมาเหรอ
มาแล้ว
นี่มานี่นี่นางส้วม มานี่สิ นี่เดี๋ยวนี้เองรีอ่านเที่ยวดึกดื่นดื่นแล้วเหรอฮะ
ฉันไม่ได้เที่ยวแต่ว่า
นี่ไอ้เสื้อพี่ส้วมไปทำอะไรมาเปิดดินเต็มหลังเลย
นี่เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยแสดงว่าไปนอนแบกลางดินในใครเข้ามาเนี่ยฮะไอ้นางนี่มันเรียกดีไม่ได้เลยนี่หว่าเนี่ย
พ่อทำไมไม่ยอมเข้าใจไม่ฟังฉันพูดไงล่ะ
โอ้ยนี่มันโทษนี่มันฮะ
อย่าได้ไปกลับ
โอ้
ขึ้นบ้านอ้อยไปดูน้องไหม
เดี๋ยวนี้ไปนะ
อย่านะ
จะเอาเรื่องนางส้วมให้ได้เนี่ยอยากรู้ว่า
เอาไม่ต้องเอาเลยใจเย็นๆใจเย็นนั่งลง
มันเรียกดีไม่ได้อะ
เอานะใจเย็น
เนี่ยโถ่
นะนั่ง
จริงวะ
นั่งกินเหล้ากินเหล้ากินเหล้าอ่ะกินกินเลยกินกิน ใจเย็นนะอ่ะมากินฮะ อ่ะ